โอ้ อนิจจาเอ๋ย มาลงเอยสิ้นสุด หยุดเคลื่อนไหว เมื่อหมดหวังครั้งสุดท้ายไม่หายใจ ธาตุดินไฟน้ำลมก็สิ้นตาม นอนตัวแข็งและสลดเมื่อหมดชีพ เขาตาสังใส่หีบสี่คนหาม สู่ป่าช้าสิ้นเชื้อ เหลือแต่นาม ใครจะเรียก ใครจะถาม ก็เปล่าเลย นี่แหละหนอมนุษย์เรามีเท่านี้ หมดลมแล้วก็ไม่มีซึ่งความหมาย วิญญาณปราศจากลมดับจากกาย หยุดวุ่นวายทุกทุกสิ่งนอนนิ่งเลย เมื่อชีวิตเรานี้มีลมอยู่ จงเร่งรู้ศีลทานนะท่านเอ๋ย ทั้งภาวนาทำใจหัดให้เคย อย่าละเลยความดีทุกวี่วัน เมื่อสิ้นลมจิตภาคจากโลกนี้ จะได้พาความดีไปสวรรค์ อย่าทำบาปน้อยนิดให้ติดพัน เพราะบาปนั้นจะเป็นเงาตามเราไป สู่นรกอเวจีที่มืดมิด สุดที่ใครจะตามติดไปช่วยได้ ต้องทนทุกข์สยดสยองในกองไฟ ตามแต่กรรมของผู้ใดที่ได้ทำ หมั่นสวดมนต์ภาวนา รักษาศีล สอนลูกหลานให้เคยชินทุกเช้าค่ำ ให้รู้จักเคารพนพธรรม อย่าลืมคำที่พระสอนวอนให้ดี เราเกิดมาเพื่อตายมิใช่อยู่ ทุกทุกคนย่อมจะสู่ความเป็นผี เมื่อเกิดมาเป็นคนได้ทั้งที ก็ควรสร้างความดีติดตัวไป เพื่อจะได้ไม่ทุกข์ยาก ไม่คับแค้นลำบากเมื่อเกิดใหม่ ใครทำดีสุขแท้จงแน่ใจ ใครทำชั่ว ทุกข์ยากไร้ย่อมถึงตน เร่งบำเพ็ญทานศีลภาวนา แสวงหาแต่สิ่งเป็นกุศล ทรัพย์ภายนอกเป็นของโลกโศกระทม ทรัพย์ภายใน ประดับตน พ้นทุกข์เอ่ย พระพุทธองค์ทรงตรัสสอนไว้ตอนหนึ่ง ช่างซาบซึ้งประทับจิตคิดเสมอ ทุกย่างเท้าก้าวไปอย่าเผลอเลอ ภาวนาอยู่เสมอว่าใกล้ตาย อายุขัยในมนุษย์นี้น้อยนัก เร่งรีบหาความดีทวีกุศล มุ่งละบาปบำเพ็ญบุญหนุนนำตน อย่าเป็นคนหนักโลกกะโหลกทราม สิ้นชะตาลาโลกต่างโยกย้าย ฝากดีร้ายหลายเรื่องไว้เบื้องหลัง ทั้งบาปบุญหนุนสนองคอยผลักดัน ไปเกิดยังชาติหน้าไม่ว่าใคร